อยากจะบอกว่าวันนี้รถติดขี้เกียจซื้อกับข้าว ก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็กินข้าวกับปลาทูแมว แต่สังเกตดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราเอาข้าวให้แมวแล้ว ก็มานั่งกดดัน ที่ตักมาเนี่ย ไม่ได้กินหรอก เนี่ย เนี่ยใครเนี่ย ใครมานั่งกดดันอยู่เนี่ย
ตกใจสินะ
แบบเฝ้าเหมือนแบบของหนูอะเอาอีกเหรอกจา
นี่แหละ ตัวจริงของฉัน
จาอิ่มยังหืม
เราต่างกันเกินไป
เนี่ยดูดิ
ฉันคงเพลียเกินเธอจะรับไหว
อิ่มหรือยังคะ เอ๊ะเขินเขิน
หลายวันมาเนี้ย
เขินเหรอก็จะเขินเหรอ
เราคงมัวแต่ระวังเกินไป